สิบสี่บทสวดมหาสมัยยสูตเอวาเมสุตังเอกังสมยังพระกวาสเกสุวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนัสติงปัญมาเตหิพิคุสตหิสะเพหิวะอรหันเตหิทัศหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติพระกวันตังทัศนายะพิคุสังคันจะอัถโกจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตัทธโหสีอะยางโขภะควาจเกสุวิหารติกปีลวัตุสมิงมหาวเนมหัตตาพิกุสังเคนะสตติงปัญจมตเตหิพิกุสตตหิสเพหิวะระหันเตหิทัศหิจโลกธาตูหิเทวตาเยปูเยนะสนิปติตาหุนติภาควันตังทัศนายาพิกุสังตัญจาันุนะมยามปีเยนะภะควาเตนุกสังกมยามาอุปสัคกมิตวาภะควโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยามาติ อัตโกตาเทวตาเสยยถาปีนามะพระละวะปุริสูสัมมัญจิตตังวพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตตังวพาหังสัมมินเชยะเอวามววัสสทาวเสสูเทเวสุอันตระหิตาภะควโตปุระตปาตุระหังสูอัตโกตาเทวตาภะควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอาจังสูเอกมันตังติตาโกเอกาเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคถัังอภาสีมหาสมโยปวานนสมิงเทวกายาสมาคตาอคตัมหาอิมัง ธรรม,าสามะสมมยังทักิตาเย,ยวอปประอปราชิตาสังคติอัถกอูอป,ปราธิวตาพระวโตสันติกเอิมังคาถังอภาสีตัตระพิขโวสมาธาหังสูจิตตังอัตโนอุชุกมงกะสูทะสารถถิวาน,นิตานิฆาเหตวตวาอินทะริยานิลขันติปันทิตาติอัถกูอปราชิวตาพระวโตสันติกเอิมังคาถังอภาสีเขตวาขีรังเขตตวาปรีกัง อินทขีรังโอหัจยมาเมชาเตจรันติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุตันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิผู้ทังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปาญาภูมิงปาหายามนุสังเทหังเทวกายยังปริปูเลสันติติอัตโคเทพระวาพิขุอามันเตสีเยปุยเยนะพิกเวทสสุโลกธาตูสูเทวตาสันนิปฏิตาหนติตถาคตังทัศนายาพิขุสังคัญจะ เยปิเตภิกเวอเหสุงอติตัมัทนานักรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวันตานางเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุงสยถาปิมยหางเอตตระหิเยปิเตภิกเวพระวิสันติอนาคตมัทานักรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวันตานางเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติสยถาปีมายหังเอตตระหิอาจิกิจามิภิกเวเทวกายานั่ง ยามานิกิตตยิชมิพิกเวเทวกยายานังนามานิเทศิสมิพิกเวเทวกยายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกลงมานสิกโรถาภาศิสมิตีเอวัมพันเตเติโคเตพิขูพควโตวปจ,จัตโศสูงพัควาเอตตทโวจะสิโลกมนุกัสามิยัตภูมติตาทัสิตาเยสิตาคิริขภะรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวัสลีนาโลมหังสาพิสัมุโนโอทาตามะนัสส,สุธาวิปัสสน,นามนาวิลา ินโยปัญจสเตยตตะวะวเนกาปิละวัฒเวตตัวอมันตยิสัทธาสาวเกศาสนีรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจะอัตตปะมะกะุงสุตตะวาพุทธศาสสาสนางเตสัมปาตุรหูยานังอมนุสานัทัสนางอเปเกสตามัทธคุงสหัสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานัมทัศสูงอเปเกนันตามัทธคุงทิสาสภาปุตตาอหุงตัญจะสะพังอภิญญายะวะวะคิตตะวานัจจคุมา ตัวอมันตยิสถาสาวเกศาสนนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเยโวหังกิตายิสามิกขลาเหียนุปุพาโสสตาสหสาวยาขาภูมากปีลวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิกูนางสมิติงว่านางชะสหสาวเหมาวตายาขานานตวนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวนาวันโตยัสสิโน โมทมนาอภิการมุงพิขูนังสมิติงวานางสาตาคิลาติสหัสายะขานานตตวันิโนอิทิมตโตชุติมตโตวันนวันตัวยะสัสิโนโมทมนาอภิกรรมุงพิขูนังสมิติงวานางอิเจเตโสรสสหัสายะขานานตตวานิโนอิทิมตโตชุติมตโววันนวันตัวยะสัสิโนโมทมนาอภิกรรมุงพิขูนังสมิติงวานางเวสามิตาปัญจสตายะขานานตตวานิโนอิทิมนโตชุติมตโตวันนวันตัวยะสัสิโน โมทัมานาอภิการมงคิกุนางสมิติิงว่านางกุมพิโลราชาค้าหิโกเวปุลิสานิเวสนางปิญญูนางสตาสหัสสังยักานางปายิลุปาสติกุมพิโรราชาค้าหิโกโสปาคาสมิติิงว่านางปุริมันจัติสังราชาทัตตะรัตถภษาสติคันทัพานางอธิปฏิมหาราชายาสัส,สิโสปุตตาปิตัสาพระโบอินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสัสิโน โมทมนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงว่านางทักขิณนันจทติสังราชาวิรุณโหตปาษสาสติกุมพันธนางอธิปฏิมหาราชายาศาสิโสปุตตาปีตสาพระโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมตโววันนาวันตยาศาสีโนโมทมนาอภิกรมุงพิขูนางสมิติงว่านางปัจจิมัจทติสังราชาวิรูปขภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายาศาสิโส ปุตตปิติสาพระโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสิโนโมทามนาอภิรามงพิขูนางสมิติงว่านางอุตรังจาตทิสังราชกุเวโรต่อภาษาสติย่ขานางอธิปฏิมหาราชยัสสัสิโสปุตตปิติสาพระโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสิโนโมทามนาอภิรามงพิขูนางสมิติงว่านางปุริมาทิสังทัตตะรัถวทักขิเนนวิรุณหะโกปัชิเมนวิรูปขูกุเวโรอุตรังทิสัง จตโารเตมหาราชาสมันตาจัตตุโรทิสาทัทธรัมนาอักถังสุวันีกะปิลวัทเวเตสัมมายาวินทสาอาคุวัญจานิกาสถามายากุเตนทูเวเตนทูวิภูจาวิภูโตสหจันทนกามเสทถโจากินุมันทูนิมันทูจับปนาโทโอปามันโยเจ้าเทวสุโตจะมาตลิจิตตสีโนจะคันทพูนโรราชาชโนสกู อากูปัญจสิโคเจวติมพลูสุริยวัชชาเอเตจันเยจราชโนคันทพาสหราชุพีโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางอัถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตจักการกัมพลัสตัตราอากูปายคาสหยาติพิยามุนาทัตรัฐาจากอากูนาคาญาสศิโนเอราวโนมหานาโกโสปาคาสมิติงว่านางเยนาคราเจสหสาหารันติทิพาธิชาปขคีวิสุทธจักขู เวหาจัสเทวะนามัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภัยยันตธานาคราชานมาสีสุปนาตัวเขมามกาสีพุทโธสัญหาหิวาใจหิอุปาวะหยันตานาคาสุปนาสารนามังกังสูพุทธังชิตาวชิระหัตเทนาสมุทังอสุราสิตา พาตโรว,วัศวเสเต,เตอิทิมันโตยสตัตสีโนโกระกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวคษาเวปจิตติสุจิตติจารหาราทุนามุตยีสหะสตันจารผลิปุตตานางสัพเพเวโรจานามกาสันนายิตวะผลิเส,สนางราหูพัตมูป,ปาขมุงสมโยธานิพัทันเตพิขูนางจำไมิจึงว่านาง อาปูจเตวาปัตวีจเตชวาโยตทาขมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสัสสสหเมตตากรุณากายิอาคูเทวายัสสสิโนทศเสตทศธากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัตสีโนมทธมนาอภิกรมงคิดขูนางสมิติงว่านางเวนทูจเทวาสหรีจอาสมาจเตุเวยมา เจนทสุปนิสาเทวาเจนทมมคูปุรกิตตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยมามคูปุรกิตากตานักขตานิปุรกิตาวาอคูมันทวลาหากาวาสุนางวาสโวสิธโธสกุปาคาปุรินทโทเทเทสติทศทากยาสเพน,ะนานัตตะวน,นิโนโอ,อิทิมันโตชุตติมัโตวนาวันโตยัสสินโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวะนางอัฐาคูนาภาษา เทวาชลมาิสิขาริวะอริทกาจะโลชาจาอุมาปุพานิพาสีโนวรุณาสหธรรมาจาัตุตาจาอเนชกาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสีโนทศเสตทศธากายาสเพนาณตาวนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตัยะสสีโนโมทมนาอภิกรรมงพิขูนางสมิตติงวานา สมานามหาสมานามนุษสามนุษสุดตมาขิทาปทูสิกาอาคูอคูมโนปทูสิกาอัฐาคูหัลยโยเทวาเยจโรหิตวาสินโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวยา,ทา,า,า,ายัสสสโนทเสเตทสัตทากยาสเพนานัตตะวน,นีโนอิทิมันโตชุติมันตว,วันนวันโตยวยัสสสิโนโ,โมธามนาอภิการมงพิขูนังเสมิติงวะนาง สุกากรุมหารุณาอากูเวคณาสาสหาโอทาตะไคหาปามุขาอากูเทวาวิจักคนาสทามตาหาราคาชามิสกาจยัตสินโนธนยังอาคาปัุโนโยทิสาอภิวัสติทเสเ,ทเตทัศทะากายาสเพนานัตตะนวนินโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตววนาวันโต,ววนตยัสสินโน โมทมนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวานางเขมิยาตุสิตายามากัตกาจาย,ยสัสสิโนสัมพิตาการามาเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิม,มานารตินโนอากูอัฐากูปรัญนิมิตตาทศเ,เตทัศธากา,ายาสาเพนานัตตะวัน,นิโนอิทิมตชุตติมันโตว,วันนวันโตยยัสสิโนโมทมนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวานาง สัตถเจเทๆๆวนิกายาสะเพนานัตตะวันนิโนนามันวาเยเนนอาคันฉุงเยจันเยสัทิสาสหาปุวัตชาติมขีลังโอคตินนมนาสว่าง ท้าขีโมฆาตรังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจาส่าโสปาคาสมิติงวานางสหสสพมรโลกานางมหาพมาพิติท,ทติอุปป,ปันูชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทศเศรไิสราอากูปัญเจกวสวัตติโนเตสัญจามัจโตอาคาหาริโตปริวาลิโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมาราเสนาอาภิกามิปัสการหัสพันธ์ ทียังเอถาคันหัถาพันธาถาราเกนะพันธามาตุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุนจิตถาโกจินังอิจิตถามหาเซนโนกันหัสเสนังอเปสัยิป,ปานิณตละมหาหัดจ่าสารกตตวานาเพระวังยะถาบาวุสโ,โกเมโกฐนยัญโตสวิจุกโกตถาสปจ,จุทาวติสังกุทั่วสยามวเสตันจส่สพังอภิญญายาวะวากิตาวานัจจคุมาตตัวมันตยิสถาสาวเกศสาานันเนรเตเท,ทวะ มาราศีนาอภิกันตาเทวิชานาถาภิโวเตจะอัตัปรมรกะลงสุตตะวะพุทธศาสาสนาวิตราเคหิปการมุงในสังโรมามปีอินทยุงสเพวิชตตสังฆามาพยาติตายสัตสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสิบห้ามงคลจักรวานใหญ่สิริทิติมติเตโยชยาสิทธิมาหิทิมหาคุณาปุปริมัต ตปุญญาธิการรักษาสัพพันตรายะนิวารณะสมัตถัศภาควะโตัวอรหัโตสัมมาสัมพุทธะทวัตติงสัมมหาปุริสารคานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัตุตระสตมังคะลานุภาเวนะฉัพันนรังศิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศาปรมิตานุภาเวนะทัศะอุปปารมิตานุภาเวนะทัศาปรมัตถปรมิตานุภาเวนะ สีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุรสีตัสหธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตรธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกาคานุภาเวนะอัต ทัสมาปฏิญานุภาเวนะฉลพิญญานุภาเวนะจตุสตญานุภาเวนะทัสสะพระนานุภาเวนะสพัญยุตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบขานุภาเวนะสพะปริตานุภาเวนะรัตนาตายัสรณานุภาเวนะตุยหังสพะโลคโสโุปัตถวทุกขโทมานสุปยาสาวินัสันตุสพะอันตรายปีวินสสันตุ สัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชชนตุทีคายุตตาตุยหังโหตุสตาวาชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาศสัพพะัตวนาภูมิคังคาสมหาสมุทธาลักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุพระวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุถีพวันตุเตพระวตุสัพพมัง ขลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนสะสัทธาสุถีผวันตุเตะ,ะวัตุสัพพมังขลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนสะสัทธาสุถีพวันตุเต บทพระวัตตุสัวอวยพรสัวพระมงคลนักขัตยขาปูตานังปาปะขหานิวารนาปริตตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัทเเวนักขัตยขาปูตานังปาปะขหานิวารนาปริตตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัฏเทเวนักขัตยข่าวปูตานังปาปะขหานิวารนาปริตตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัฏเทเวบทนักขัตยโสและนักสัตยักและพูดผี สิบหกพัะเะตยรัตคาถาอติตังนานวาขเมยยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยทธติตังเปหินันตังอปัตตัญะานาคาตัง,ตงสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะยโยธรรมังตะตะทตวิปัสติอสัมหิรังอสังกุปังตังวิทามะนุพลรูหายเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนง่ายไม่คลอนแคลในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนืองให้ปรุงปรุงเถิดอ,อชีวกิจจะมาตัดปังโกชัญญามรณงสุเวพึงทำความเพียรเสรียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหีโนสังครันเตนมหาเซเนนมัจุนาเพราะว่าความผัดเี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงองหโหรตามตันทิตังตังเวพัะเทกรตตัวจีสันตัวอาจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้าน้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการฉนี้แล สิบเจ็ดอภินหารปัญจเวกขณะปาทะชราธรรมามิชรางอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พญาธิธรรมามิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรรมามิบารณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิ มานาเปียหินานาพาโววินาภาโวเราจะเล่เวียนเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรมสักกรมหิกรรมมัทายาทากรรมโยนิกรมะพันธุกามะปฏิสระนา เรามีกรรมวิ่งของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริษามิกรลายานังวาปาปก,กัรวะตัสสะทายาทาภระวิามิเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้พลัดพากจากจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิเหอพินหังปัญจเวกิตตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน